สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม Samsung BAGIDEA นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Complex นะครับ เราจะมาเล่นเกม AR นะครับ AR ที่เราไปทดลอง กันที่สนามหญ้าที่แถวบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมทำเสร็จแล้วมาลองเล่นกันดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Complex นะครับ เราจะมาลอง เล่นกันที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นั่นมันมืดแล้วมันไม่มีแสงไฟ เราพยายามหาจุดที่ track แล้วแสงเพียงพอนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับตรงนี้แล้วกัน ผม track ที่ตรงนี้นะครับ ผมกด track เข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ object ต่างๆในเกม ขึ้นมาแล้วนะครับ พร้อมกับนาฬิกาจับเวลาพร้อมใช้งานนะครับ โอเค เราจะเล่นกันยังไง มาดูกัน ผมจะไปที่จุดสีขาวก่อนนะครับ วิธีการเล่นง่ายมากเกมนี้ ก็แค่ตามหาลูกบอลสีนะครับ มันจะมี6ลูกเนาะ กดสตาร์ทเข้าไป เห็นไหมครับ ที่พื้นนะครับจะมี วงแหวนสีนะครับทั้งหมด3สีนะครับ เราก็แค่หน้าที่หลักของเราก็คือตามหา ลูกบอลนะครับ ตามหาลูกบอล มาดูตรงนี้สิ ต้องไปใกล้ๆนะครับ ถึงจะเปิดกล่องได้ ตามหาลูกบอลนะผมเจอสีเขียวนะครับ พอเราเจอสีเขียวปั๊บ เราทำไงต่อ เราก็ไปใส่สีแดงใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องเอาไปยืนในตำแหน่งสีเขียวนะครับ มันก็จะปึ๊บหายไปแล้วเรียบร้อย แสดงว่าเราหาได้ลูกหนึ่งแล้ว ผมจะหาต่อ นะครับ ผมจะหาที่กล่องนี้แล้วกัน ผมจำได้ว่ายังไม่ได้เปิด เข้าไปใกล้ๆนะครับจึ๊บ กล่องนี้จะเปิดยากนิดนึง ไม่มีนะครับ กล่องว่างเปล่า กล่องนี้สิ มีไหม กล่องนี้มีสีฟ้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ แตะมาใกล้ๆก่อน อ้าว ปิดกล่องก่อนนะครับ มันต้องเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับถึงแตะได้ ปึ๊บเข้าไป แตะเข้าไปปึ๊บ เราได้มาแล้วนะครับ เป็นบอลสีฟ้านะครับ อยู่ที่นี่ก็แสงไม่ค่อยเพียงพอนะครับ แต่ก็โอเคเราค่อยไปเล่นกันพรุ่งนี้ ก่อนอื่นเราก็เอามาไว้ที่นี่ก่อน ชวบเรียบร้อย เราได้2สีแล้วนะครับ ช่วยกันนับหน่อย เดี๋ยวผมจะลืม กล่องนี้เราดูยังวะ กล่องนี้เรายังไม่ดูใช่ไหมครับ เราก็มาเปิดกล่องนี้กัน นะ ไม่มีนะครับ กล่องไหนอีกเนาะ มันจะมีอยู่ประมาณ11กล่องนะครับ ให้เราหา ลูกบอล6ลูกนะครับ ไปไว้ตามสีนะครับ นะตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเจอสีฟ้านะครับ ได้มาแล้ว นะ ตอนนี้เป็นเกม on web เลยนะครับผม on web เลยนะครับ จึ๊บหาเรียบร้อย ก็เป็นเกม AR ง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับพวกงานอีเวนต์นะครับ ผมก็ทำอยู่นะครับ ผมรับทำเนาะ ติดต่อกันมาได้นะครับ ราคาก็จะหัก ครึ่งหนึ่งจากราคาตลาด เพราะว่าผมกลับมาทำใหม่นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ นะ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะเนาะ <laughs> โอเค ผมได้สีเขียวมาแล้ว ผมได้ไปกี่อันแล้วเนาะตอนนี้ ผมได้สีเขียวมาแล้ว ตอนนี้มี2นาทีแล้วนะครับ ไว้ตรงนี้ ชึบเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะหายไป เรียบร้อย กล่องนี้ผมเปิดละ แล้วกล่องนี้ เช็คก่อนที่ว่ามีไหม ถ้าครบมันก็จะสรุปผลให้นะครับ ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ ครับ เพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ตอนนี้เรามาทดลองกันที่คอมเพล็กซ์แต่พรุ่งนี้เราจะไปหาผู้ร่วมสนุก นะครับ ในการเล่นตัวเกมนี้กันนะครับ ผมใช้เวลาไป2นาทีกว่าแล้ว มาแข่งกันที่เวลาเนาะเรา ผมถ่ายไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยทำให้ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยถนัด แต่ก็พยายามถ่ายให้ดีที่สุด ถ่ายคนเดียว โอเค น่าจะเหลือลูกเดียวเนาะ เดี๋ยวผมหาก่อน น่าจะตัวนี้แหละ น่าจะมี ลูกเข้าไป นี่เจอละ ผมได้กล่องสีแดงมาแล้ว น่าจะเป็นบอลลูกสุดท้ายละ เพราะว่ามันเป็นกล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปไว้ ผมลองให้ลูกสาวเล่นนะครับ ลูกสาว 5 ขวบเล่น ก็ถือว่าเล่นได้ เหมาะสำหรับเด็กจริงๆ พอจบนะครับ ก็จะมีสรุปผลอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมใช้เวลาไปทั้งหมด 3 นาที 16 วินาทีนั่นเอง ครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ตัวผลงานด้วยนะครับผม ผมกลับมารับทำตัว AR นะครับ ของผมจะเป็นพิเศษหน่อย จะเป็นตัวเว็บ AR on Web นะครับ Web base เรามีแค่ Google Chrome มีสมาร์ทโฟน ไม่ต้องโหลดแอปนะครับ สามารถ เล่น AR ได้นะครับ เหมาะสำหรับ production ทุกรูปแบบเลย ลองทักมาคุยกันได้เนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ